Babylon อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ในยุคเมโสโปเตเมียโบราณ ที่มีอายุ 4,000 ปี ที่ได้รับการรับจากคณะกรรมการมรดกโลกขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก เมื่อ 6 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2562 นับว่าเป็นมรดกโลกแห่งที่ 6 ของดินแดนเมโสโปเตเมีย ซึ่งรัฐบาลอิรักประกาศว่าจะจัดงบประมาณสำหรับการบำรุงรักษาและอนุรักษ์ Babylon อย่างจริงจัง สำหรับนคร Babylon นั้น ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรทีสตอนล่าง ซึ่งปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรัก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ผู้คนจากหลากหลายอาณาจักรล้วนเดินทางมายังดินแดนบริเวณนี้ เพื่อทำมาหากินและสร้างอารยธรรมของตัวเอง เฮโรโดทัสบิดาแห่งประวัติศาสตร์ชาวกรีกบันทึกไว้ว่า นคร Babylon มีพื้นที่ 630 ตารางกิโลเมตร มีอาคารที่สร้างด้วยอิฐดินสีน้ำตาลขุ่น เพราะได้จากการขุดดินโคลนมาทำ ส่วนเมืองมีกำแพงล้อมยาว 100 กิโลเมตร และหนา 7 เมตร กำแพงมีประตูที่ทำด้วยทองสำริด 100 บาน และมีประตูสำคัญที่สุดคือประตูอิชทา ที่มีความสูง 23 เมตร ประดับด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินเรียงกันเป็นรูปสัตว์ชื่อ มัชชุชุ ที่มีศีรษะเป็นมังกร ลำตัวเป็นวัว สองขาหน้าเป็นขาแมว สองขาหลังเป็นขานกอินทรี และมีหางเป็นหางแมงป่อง ชาวบาบิโลเนียนส่วนใหญ่ นับถือเทพมาดุกเป็นเทพสูงสุด ผู้ทรงควบคุมการเคลื่อนที่ของดาวทุกดวงในท้องฟ้า และทรงเป็นเทพผู้ปกป้องเมือง ในวันขึ้นปีใหม่ ประชาชนจะนำรูปปั้นของเทพมาดุกขึ้นรถม้า เดินนำขบวนผ่านประตูเมืองอิชทา ไปตามถนนให้ชาวบ้านได้สักการะทั่วกัน ในอดีตนั้น เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ต่างคนต่างต้องการครอบครองแผ่นดินที่มีทั้งความสงบและความอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้เมืองนี้มีสงครามรบพุ่งกันอยู่เนืองๆตลอดกันไม่ขาดสาย ทั้งเมืองอุรุก เมืองเอชนา เมืองอสู เมืองมารี จนกระทั่งสงครามจบลง Babylon ที่ชนะศึกสงครามครั้งนี้ได้ จึงตั้งตัวเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรและมีอายุยืนยาวต่อมาถึง 423 ปี การล่มสลายของจักรวรรดิ Babylon เมื่ออาณาจักร Babylon เริ่มอ่อนแอลง ก็ถูกชาวฮิตไทต์เข้าปล้นสะดมเมื่อ 1,590 ปีก่อนคริสต์ศักราช ต่อมาพวกฮิตไทต์ก็เสียอำนาจให้แก่พวกคาสไซต์และเข้าครอบครองกรุง Babylon เป็นเวลาถึง 400 ปี จนกระทั่ง 612 ปีก่อนคริสต์ศักราช พวกคานเดียน ซึ่งเป็นชนเผ่าฮีบรูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของลุ่มแม่น้ำไทกริส ยูเฟรทีส ก็สามารถเข้ายึดกรุงนิเนเวได้สำเร็จ และสถาปนากรุงบาบิโลนขึ้นเป็นเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่ง และจัดตั้งเป็นอาณาจักรบาบิโลเนียใหม่ขึ้นมา และบาบิโลนจึงเจริญรุ่งเรืองจนถึงขีดสุดอีกครั้ง เมื่อกษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรคือนาโบเนดัส ช่วงปี 556 ถึง 539 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งถูกจักรพรรดิไซรัสมหาราชแห่งอาณาจักรเปอร์เซีย ทรงยกทัพมายึดครองกรุงบาบิโลนแล้วเผาเสียจนหมดสิ้น และไม่เคยมีการบูรณะซ่อมแซมใดๆเลย เหลือแต่ซากปรักหักพังและอาคารร้าง เพราะผู้คนทั้งหมดละทิ้งเมืองไปหมดแล้ว จนกระทั่งปี 1899 โรเวโคนดิเว นักโบราณคดีชาวเยอรมันได้ขุดพบซากปรักหักพังของเมืองบาบิโลน จึงได้พบกับอารยธรรมบาบิโลนอีกครั้งหนึ่ง การเขียนภาษาของชาวบาบิโลน ชาวซูเมเรียนที่มาเริ่มต้นลงหลักปักฐานในแถบนี้ ช่วงราวๆพันปีก่อนคริสตกาล โดยเมืองสำคัญในช่วงแรกนี้ก็ได้แก่ เมืองอู เมืองอุรุก เมืองลากาส และเมืองนิปเปอร์ อารยธรรมของชนกลุ่มนี้ดำเนินไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีการสร้างตัวอักษรลิ่มคูนิฟอร์ม ซึ่งถือเป็นตัวอักษรแรกของโลกเลยก็ว่าได้ แต่ด้วยความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์นี้ทำให้เมืองแถวนี้เป็นที่ต้องตาของชนชาติอื่น ไม่ว่าจะชาวอัคคาเดียน ชาวอัสซีเรีย แต่ที่สำคัญก็คือชาวอมอไรต์ ซึ่งเป็นกลุ่มชนเผ่าทะเลทรายที่บุกเข้าโจมตีดินแดนของชาวซูเมเรียน และได้สร้างนครที่สำคัญอย่างบาบิโลนขึ้นมา ช่วงประมาณ 1,792 ปี จนถึง 1,750 ปีก่อนคริสตกาล และก้าวเข้าสู่ยุคสมัยที่รุ่งเรืองที่สุดภายใต้การปกครองของฮัมมูราบี กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของบาบิโลน ผู้ครอบครองดินแดนเมโสโปเตเมีย พระเจ้าฮัมมูราบีเป็นกษัตริย์องค์ที่ 6 ของชาวอมอไรต์และพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งจักรวรรดิบาบิโลน ผู้ที่ขับไล่กองทัพข้าศึกออกจากอาณาจักรได้ ทำให้บ้านเมืองมีความสงบสุข มีความรุ่งเรืองด้านอักษรศาสตร์เป็นอย่างมาก ตำนานหอคอยบาเบลเมืองบาบิโลนในพระคัมภีร์ไบเบิล ในพระคัมภีร์ไบเบิลบทปฐมกาล 11 นั้น บันทึกไว้ว่า แรกเริ่มเดิมทีมนุษย์เราพูดจาภาษาเดียวกันทั้งหมด และได้พยายามที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างที่สูงเทียมฟ้าขึ้นมาในนครแห่งหนึ่ง เมื่อมนุษย์สื่อสารด้วยภาษาเดียวกัน จึงทำให้พวกเขาเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี มนุษย์จึงสามารถทำได้ทุกสิ่งที่ต้องการ เมื่อพระเจ้าเห็นดังนั้น จึงเข้ามาแทรกแซงด้วยการทำให้มนุษย์พูดกันคนละภาษา ในที่สุดมนุษย์ทั้งหลายก็กระจัดกระจายออกไปทั่วแผ่นดินโลก และเลิกล้มความตั้งใจที่จะสร้างเมือง และสิ่งปลูกสร้างสูงเทียมฟ้าไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หอคอยบาเบลที่ปรากฏในบทปฐมกาล 11 นั้น อาจเคยถูกสร้างเอาไว้ที่เมืองบาบิโลน และพระคัมภีร์บทปฐมกาล 11 ให้ข้อมูลไว้ว่า หอคอยบาเบลนี้อยู่ในบริเวณที่เรียกว่าชินา ซึ่งเป็นคำเรียกโดยทั่วไปของดินแดนเมโสโปเตเมีย โดยนักโบราณคดีเองก็พยายามตามหาที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นหอคอยบาเบล สุดท้ายพบว่า มีอาคารแห่งหนึ่งที่เขาเข้าว่าจะใช่มากที่สุดก็คือซิกูแรตที่ชื่อว่าอีเตเมน อันกิ ที่ชื่อแปลได้ว่า บ้านแห่งหลักฐานของสวรรค์บนพื้นโลก ซิกูแรตนั้นเป็นมหาวิหารของชาวเมโสโปเตเมีย ทรงคล้ายพีระมิดขั้นบันได มีหลายชั้นซ้อนขึ้นไปบ้างก็ว่าอาจสูงได้ถึง 7 ชั้น ชั้นบนสุดเป็นวิหารสำหรับบูชาเทพเจ้ามาดุ ซึ่งเป็นเทพอุปถัมภ์หลักของนครบาบิโลน การประมวลกฎหมายของพระเจ้าฮัมมูราบี พระเจ้าฮัมมูราบีจารึกอยู่บนแท่งหินดิโอไรสีดำ สูง 2 เมตร 40 เซนติเมตร ซึ่งท่านต้องจัดระบบกฎหมายใหม่เพื่อให้เกิดความสะดวกในการบริหารเมือง เมืองที่ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ในขอบขันธสีมาของท่านให้เป็นหนึ่งเดียว กฎหมายของฮัมมูราบีนั้นนับได้ว่า เป็นระบบประมวลกฎหมายแรกของโลก แบบระบบ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน แม้บทลงโทษตามกฎหมายฮัมมูราบี อาจดูว่าโหดเหี้ยมตามความคิดของผู้คนในยุคนี้ แต่การทำกฎหมายให้เป็นลายลักษณ์อักษรนั้น และพยายามใช้บังคับอย่างเป็นระบบกับทุกคน และถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน จนกว่าจะได้รับการพิสูจน์ว่าผิด ที่นับเป็นวิวัฒนาการทางอารยธรรมที่สำคัญของมนุษย์ ต้นกำเนิดสวนลอยแห่งบาบิโลน ในสมัยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สอง บาบิโลนในยุคของพระองค์เป็นยุคที่เรืองอำนาจมาก มีอาณาเขตตั้งแต่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงทะเลแดงและอ่าวเปอร์เซีย กองทัพของพระองค์มีชัยเหนืออียิปต์ ตลอดจนเข้าทำลายกรุงเยรูซาเล็ม และกวาดต้อนชาวอิสราเอลไปยังบาบิโลนถึง 40,000 คน ในยุคสมัยของพระองค์ยังมีสิ่งก่อสร้างที่เป็นผลงานสถาปัตยกรรมระดับโลก นั่นก็คือสวนลอยแห่งบาบิโลนที่เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นเพื่อพระสนมเซมิรามีดเมื่อ 600 ปีก่อนคริสต์ศักราช สวนลอยแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินสูง ที่ถูกแบ่งออกเป็นชั้นๆ ที่สูงประมาณ 75 ฟุต กินพื้นที่ 400 ตารางฟุต ระเบียงทุกชั้นได้รับการตกแต่งด้วยไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ยืนพุ่มชนิดต่างๆ มีระบบชลประทานชักน้ำจากแม่น้ำไทกิสไปทำเป็นน้ำตกและนำไปเลี้ยงต้นไม้ตลอดปี จากบันทึกของนักประวัติศาสตร์ และนักเขียนชาวกรีกโบราณได้กล่าวว่า สวนลอยบาบิโลน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านละ 120 เมตร พื้นบันไดทำด้วยหินอ่อน มีระเบียงที่ถูกสร้างวนไปมาเป็นชั้นๆเหมือนกับขั้นบันได ล้อมรอบด้วยกำแพงซึ่งถูกสร้างด้วยอิฐเผา หนา 7 เมตร และมีการทดน้ำขึ้นไปบนชั้นและระเบียงต่างๆ เพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้และดอกไม้นานาพันธุ์ซึ่งปลูกอยู่ข้างบน รวมถึงน้ำพุและน้ำตกที่ถูกสร้างไว้บนอุทยานเพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันนั้นไม่ปรากฏหลักฐานหรือแม้แต่ซากปรักให้เห็น แต่คาดว่าน่าจะอยู่บริเวณเดียวกับกรุงบาบิโลนที่เมืองมหาวีน ประเทศอิรัก หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ